รอบ 5 คนท่านแรกได้แก่หมายเลข 10 ครับ นางสาวชนาการทองคำองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองน้อยครับ เดินไปข้างหน้าเลยครับ เดินเข้าไปตั้งแถวอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ใน 5 คนนี้ เราจะไม่เรียง เราจะไม่เรียงนะครับ เดินตรงนั้นแหละครับ ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ครบทั้ง 5 คนนะครับ และผู้เข้ารอบ 5 คนคนที่ 2 ได้แก่หมายเลข 9 ครับ นางสาวชนาการดีโทษองค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียม เชิญครับ ผ่านไปแล้ว 2 หมายเลขนะครับ เหลืออีก 3 ตำแหน่ง และผู้เข้ารอบ 5 คน คนที่ 3 ได้แก่หมายเลข 8 ครับ นางสาวนิชาทาบุตรดา จากเทศบาลตำบลกันทรารมย์ส่งเข้าประกวดครับ
ในขณะนี้นะคะผู้เข้ารอบ 5 คนนะคะ ตอนนี้เราได้มาแล้ว 3 ท่านนะคะ ผู้เข้าประกวด 3 หมายเลข ยังเหลืออีก 2 นะคะ ยังเหลืออีก 2 เรามาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าหมายเลขใดที่จะได้เข้าไปในรอบ 5 คนสุดท้ายค่ะ
และผู้เข้ารอบ 5 คน คนที่ 4 ได้แก่หมายเลข 6 ครับ นางสาวณัฐธิดาสมปราณ องค์การบริหารส่วนตำบลดุลส่งเข้าประกวดครับ ไม่รู้ว่าตรงใจท่านผู้ชมที่อยู่ข้างล่างหรือไม่ แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ท่านกรรมการ7ท่านคัดเลือกแล้วอย่างดี
ค่ะ ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งหมายเลขนะคะที่จะได้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายในการประกวดในค่ำคืนนี้ค่ะ
อีกหนึ่งที่
ค่ะ
และ คนที่ 5 ที่เข้ารอบ 5 คนในค่ำคืนนี้ ได้แก่หมายเลข 1ครับนางสาวพฤกษาแขวงเมืององค์การบริหารส่วนตำบลละทายส่งเข้าประกวดครับ
สำหรับผู้เข้ารอบ 5 คนนี้นะคะก็จะได้ตอบคำถาม โดยทางคณะกรรมการท่านได้มีคำถามไว้ให้กับผู้เข้ารอบทั้ง 5 หมายเลขนี้นะคะ ได้เลือกหมายเลขคำถาม แล้วก็จะได้ตอบคำถามจากแต่ละคำถามค่ะ
และ ขอเชิญน้องๆที่อยู่ข้างหลังนะครับได้ลงพักข้างล่างครับเชิญครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ เรามีความสวยนะครับแต่ในเวที ก็ต้องคัดเลือกส่วนที่เป็นตัวแทนที่เข้ามาในรอบนี้